สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปที่สองกับผมภัทรพงศ์นะครับหรือว่าสแตมก็ได้นะครับ หลายท่านหลายท่านหลายคนเลยสอบถามผมส่งอีเมลเข้ามาหรือว่าโพสต์เข้ามานะครับผมว่า จะทำยังไงดีเริ่มต้นยังไงนะครับเริ่มต้นอย่างไรอ่า นะครับการเริ่มต้นไม่ยากเลยครับท่าน ทำเว็บไซต์ของท่านขึ้นมาเลย นะครับหลายๆท่านยังไม่เคยมีเว็บไซต์ผมผมเชื่อว่าบางคนมีเว็บไซต์ขายของอยู่แล้ว หรือว่าบางคนเริ่มมีเว็บไซต์ของตัวเองละนะครับแต่หลายๆท่านผมเชื่อว่าเป็นส่วนใหญ่ยังไม่มีเว็บไซต์ของตัวเองนะครับเพราะว่าจากสถิติประเทศไทยคนไทยหกสิบล้านคนมีเว็บไซต์ประมาณ สองแสน ถึง สามแสน เว็บไซต์เท่านั้นเอง น้อยมากเลยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นท่านไปทำเว็บไซต์ก่อนนะครับมันก็จะมีปัญหากลับเข้ามาอีกครับผมปัญหานี้เป็นปัญหาที่ไม่น่าจะเป็นปัญหาเลยเพราะปัญหามันเป็น มีอยู่ว่า เขาทำเว็บไซต์ไม่เป็นหรือว่าผม โพสต์เข้ามาบอกว่าเฮ้ยผมทำเว็บไซต์ไม่เป็น ว้าว ไม่เป็นก็หัดครับ โอ้คำตอบง่ายๆนะไม่เป็นก็หัดเพราะว่าถ้าท่านทำเว็บไซต์ไม่ได้มันก็จบเลยนะแล้วแล้วทำแล้วที่ท่านบอกว่าไม่เป็นจริงๆแล้วมันเป็นข้ออ้างนะครับเพราะว่าการทำเว็บไซต์สมัยใหม่เนี่ยนะครับมันทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับเราแค่ทำตามที่เขาบอกแค่นั้นเองเข้าในเว็บไซต์เช่นพวก we love shopping dot com นะครับหรือว่าเว็บไซต์ตลาด dot com หรือว่าเว็บไซต์ i get web dot com my ready web bot my ready web dot com นะครับ เทพ shop dot com หรือ shopup dot com ของ Net Design นะครับโอ้มีหลายหลายเว็บจริงๆครับผม ที่ท่านจะสามารถทำเว็บไซต์ของท่านได้อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ท่านต้องทำนะครับท่านต้องทำแล้วมีข้อมูลอยู่เต็มไปหมดชั้นหนังสือในร้านหนังสือก็มีวิธีการสร้างเว็บไซต์ นะครับแต่ทำยังไงล่ะพอท่านมีเว็บไซต์ละนะครับท่านมีเว็บไซต์ละ ทำยังไงถึงจะได้กำไรหลักแสนต่อเดือนเพราะว่าหลายท่านบอกว่าโหหาเงินหลักแสนต่อเดือนมันมันยากมาก เอาละครับทำยังไงดี นะครับทำยังไงดีจริงๆแล้วหลักการแนวคิดก็มีไม่เยอะนะครับผมผมอยากให้ท่านรู้จักสองตัวนี้ก่อนนะครับผม สินค้าที่เราจะนำมาขายเนี่ยผมแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆสองประเภทใหญ่ๆนะครับผมนั่นก็คือ นี่เลยทาแดม นะครับหนึ่งก็คือแฟชั่น product แฟชั่น product คือสินค้าที่เป็นอยู่ในกระแสแฟชั่นมาไวไปไวนี่แฟชั่น product นะครับอันนี้กำไรค่อนข้างสูงแล้วก็มีความต้องการของตลาด ค่อนข้างสูงณช่วงเวลานั้นเพราะว่าเป็นสินค้าแฟชั่นบอกอยู่แล้วว่าเพราะนั้นมันมาไวไปไวแน่นอนนะครับแต่ถ้าท่านทิ้งไปเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เสียโอกาสในการได้กำไรนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านได้ขายสินค้าแฟชั่นด้วยนะครับสอง long life long life cycle product ก็คือสินค้าระยะยาวอันนี้เป็นสินค้าที่ อายุกับเรานานนะครับผมไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากแต่ก็ได้เงินกับมัน ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ได้ระยะเวลายาวนานนะครับผมก็คือ long life cycle product นั่นเองนะครับสองแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมอีกในคลิปต่อๆไปนะครับผมแต่ว่า ในการหาเงินแสนต่อเดือนเพราะฉะนั้นตัวตั้งเนี่ยกำไรก็คือ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนนะครับของผมนี่แบบไม่ต้องลงทุนนะครับ ผมจะสอนแนวคิดตรงนี้ว่าทำยังไงไม่ต้องลงทุนแต่ว่าอยากให้ลองคิดง่ายๆดูก่อนนะครับผมตัวตั้งก็คือกำไร หนึ่งแสน บาทต่อเดือน นะครับท่านต้องมีลูกค้าขั้นต่ำกี่คนถึงจะมีกำไรถึงหลักแสนนะครับผมก็ทำมาแบบนี้ครับผมในสิ่งที่ผมทำมาแล้วนะครับกับสิ่งที่ผมไม่เคยคิดจะทำ นะครับผม เมื่อเราต้องการแบบเร็วๆแล้วเราไม่ไม่ไม่มีทุนเนี่ยนะครับผมถ้าเรามีกำไรชิ้นละหนึ่งร้อยบาท แน่นอน เราต้องมีลูกค้าทั้งหมด หารเฉลี่ยเลยครับ หนึ่งพัน หารด้วยหนึ่งร้อย นะครับผมไม่โทษทีครับ หนึ่งแสน หารด้วยหนึ่งร้อย เพราะนั้นจะต้องมีลูกค้าขั้นต่ำที่จะทำให้ได้กำไรหลักแสนก็คือ หนึ่งพัน คนนะครับผม หนึ่งพัน คนถ้ากำไรชิ้นละหนึ่งร้อยของผมแบบ หาลูกค้า หนึ่งพัน คนขาย หนึ่งพัน คนมันมีเรื่องเยอะครับผม ทำให้เวลา เวลาทำนี่มันค่อนข้างใช้เวลานานผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับ อ่าผมก็เลยมาเลือกที่กำไรชิ้นละ หนึ่งพัน บาทนี่หารเฉลี่ยแล้วก็ลูกค้าแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นเองครับผม นะครับลูกค้าหนึ่งร้อยคนเท่านั้นเองนะครับกำไรที่ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งชิ้น นะครับลูกค้าหนึ่งร้อยคนโอ้โอเคบริหารจัดการค่อนข้างง่าย นะครับผมแต่สุดยอดมากกว่าอันนี้ซึ่งซึ่งผมทำได้แล้วนะครับผม นั่นคือกำไร ที่ชิ้นละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมขายกำไรชิ้นละ หนึ่งหมื่น บาทเพราะฉะนั้นเรามีลูกค้าแค่เดือนละสิบคนเท่านั้นเองโอ้โหนี่ยิ่งบริหารจัดการง่ายนะ นะครับลูกค้าที่สิบคนนั่นเองนะครับ นะครับส่วนตอนนี้ผมกำลังสร้างสินค้าที่ได้กำไรประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อหนึ่งชิ้น นะครับเพราะนั้นก็หาลูกค้าแค่หนึ่งคน เท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นหลักการง่ายๆนะดูเหมือนเหมือนง่ายเนาะ นะครับแต่เราอยากผมอยากให้ทุกคนได้เริ่มสร้างไงครับผมผมไม่อยากให้มองที่หนึ่งร้อยคนละ เอ้ยชิ้นละหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทกำไรชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนี่ทำนานครับผมเสียเวลาเยอะ นะครับโอเคถ้าท่านขายดีโอเคเลยไม่มีปัญหาครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นเนี่ยการหาสินค้าที่กำไรชิ้นละ หนึ่งพัน บาท นะครับเราจะต้องดูแลลูกค้าแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นเอง หนึ่งพัน คูณหนึ่งร้อย ได้ หนึ่งแสน บาทแล้วครับ นะครับแต่ถ้าท่านโปรขึ้นมาหน่อยนะครับผมหาสินค้าหรือว่าสร้างสินค้าขึ้นมาที่กำไร หนึ่งหมื่น บาท นะครับ หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งชิ้นนะครับท่านก็มีลูกค้าแค่สิบคนเท่านั้นเองนะครับกับ ถ้ากำไร หนึ่งแสน บาทต่อหนึ่งชิ้นก็มีลูกค้าแค่คนเดียว โอ้แล้วถ้าในเดือนนั้นหาได้สิบคนนะ นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการง่ายๆ วิธีคิดง่ายๆนะครับ หาลูกค้าขั้นต่ำ แต่ก่อนอื่นผมมาสรุปคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยใครยังไม่มีเว็บไซต์ ไม่มีเว็บไซต์นะครับ ไปเปิดเว็บไซต์เลย นะครับ ไปเปิดเว็บไซต์เลยนะครับ เปิดเว็บไซต์สำเร็จรูปเลยนะครับผม นะครับ จะขายอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคิดกัน นะครับ แล้วก็สอง รู้จักลูกค้าขั้นต่ำของท่านนะครับ ในธุรกิจที่เราจะสร้างขึ้นนะครับ ลูกค้าขั้นต่ำจะทำให้ท่าน มีเป้าหมายในการ หากำไรนะครับ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ไม่ยากครับผม เดี๋ยวคลิปอื่นๆเรามาตามดูกันนะครับ วันนี้นะครับคลิปที่สองจบแล้วนะครับ วันนี้สวัสดีครับ